สวยไหมล่ะครับ
สวยครับ
เอาเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวอยู่เขื่อนไงพ่อ
เขื่อนอะไร
เขื่อนศรีนครินทร์ไง
สันเขื่อนศรีนครินทร์
ใช่
เป็นทางผ่านที่จะไปยังเป้าหมายของเราในวันนี้
ใช่
เป็นทางผ่านเพราะนั้นเราก็เลยพาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์อันแสนสวยงามแถวนี้ก่อน
ใช่
มองไปทางไหนก็เขียวชอุ่มอิ่มเอมเปรมปรีเหลือเกินขี้เมฆแดดพอดีวันนี้ฝนมืดยัง
อืมยัง
ยังนะ ตัวนี้ยังนะต่อจากนี้ไปไม่แน่ <laughs> อาจจะเป็นทริปที่แบบว่าเขาเรียกว่าทริปหนีฝนอีก
มีฝน
เอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนเนี่ยวันนี้ปลายทางของเราคือ
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์ชื่อว่า
Sweet Home floating house
Sweet Home Floating House ครับเพื่อนๆวันนี้เป็นสถานที่ที่แสนสวยงามอยู่กลางเขื่อน เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับโอเคไหมแต่นี้ผมพาดูรอบๆแถวนี้ก่อนสวยงามมากครับทางผ่านถ้าใครไปใครมาแถวนี้อย่าลืมแวะมาเด็ดขาดเลยครับสวยครับแวะถ่ายรูปสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห เดี๋ยวจะไปลงแพกันที่ท่าเรือศรีสวัสดิ์ แล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นนะ ก็คือเดี๋ยว เอารถขึ้นแพ นะครับข้ามไปยังฝั่งโน้นแล้วก็เอารถไปจอดไว้ที่ดารัตรีสอร์ท
อ๋อ
แล้วก็โทรหาเขาเขาก็จะมารับ
อืม
เอาแพมารับเราไปอีกต่อหนึ่ง
เขาไม่ได้ให้แต่เรา
ลงเรือไปแล้วลงแพลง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  ขึ้นมาอยู่บนแพเรียบร้อยแล้วนี่เขาบอกว่ากรุณาดับเครื่องด้วยเพราะเสียงดังรบกวนคนอื่นขอบคุณ มีใครดับบ้างไม่รู้ เพราะไม่มีใครลงจากรถอ่ะ ระยะทางไม่ไกลนะผมว่านะจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นอ่ะประมาณ ไม่กี่โลกว่าวะ ดูไกลอยู่เหมือนกันนะ
เป็นโลเหรอ
เมื่อเห็นคนขับแพขนานยนต์นอนกรุณาเรียกได้ทุกเวลา <laughs> นี่ยังไงหรือว่ามีปัญหาโทร 087 158 9634 ก็แสดงว่าแพเนี่ย วิ่งทั้งคืน
ใช่
แต่ทีเนี้ยคนขับอาจจะพักบ้างคนเรืออาจจะพักบ้างแต่เรียกได้
ใช่
มาตี 3
เรียกเลย
เรียกเลย ไม่ได้ขานะ ส้นตีนมาก่อนเลย
<laughs>
<laughs> คือ คงยากอะคงจะมีคนมาเรียกตอนตี 3อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ค่อยมีหรอกมันเป็นเวลานอนแล้วไงใช่ไหม
อืม
เพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยเรือออกแล้วนะนิ่มเลยอ่ะไม่รู้สึกเลยอ่ะ ก็เลยลงมาจากรถดีกว่าคือรู้สึกว่า เรืออยู่บนรถอยู่บนแพ นะว่าแล้วเราก็นั่งอยู่ในรถรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยก็เลยตอนนี้ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว อ๋อนี่เจอแล้วถ่ายข้างหน้า เลี้ยวเข้าไปเลย ไปหาเขาก่อนไม่รู้จอดตรงไหนได้มั่ง ผมจะไปพักสวีทโฮมอะครับจอดรถตรงไหนอะครับ
อ๋อลงไปข้างล่างนี่ค่ะแล้วก็ซ้ายมือมีแสลนดำๆจอดอยู่ตรงเนี้ยลงไปตรงเนี้ยแล้วขวามือจะมีแสลนดำมีรถจอด
ลงไป อ๋ออยู่ขวามือนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ เราควรที่จะ ขับรถตู้คันนั้นไหมป้องเนาะ
อืม
คือตอนนี้ เอารถมาจอดตรงดารัตรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ติดต่อเขาไม่ได้คือแถวเนี้ยมันจะใช้ True กับ AIS ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ กำลังจะเดินไป ขอใช้โทรศัพท์ของทางดารัตรีสอร์ท ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะตรงนี้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าจะเป็นจุดนัดพบเขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองติดต่อเขาก่อนนะ ผมมีปัญหานิดนึงครับผม คือติดต่อเขาไม่ได้ครับ <laughs> โทรศัพท์ผมไม่มีสัญญาณเลยจะทำยังไงได้บ้างครับ
โทรศัพท์นี้ใช้
ตรงนี้ใช่จุดนัดพบเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเขามารับตรงเนี้ย
อ๋อตอนนี้ผมก็ชื่นใจนิดนึง ลุงเขากำลังผ่าไอ้นั่นอยู่บ้านผมเรียกพวมพร้าว เด็กๆชอบมากเลย แก่แล้วก็ยังชอบอันเนี้ยถ้าให้เอาเนี่ย <laughs> ไอเนี่ยที่อยู่ข้างในมันอะจาว เขาเรียกจาวใช่ใช่ภาษาทั่วไปเขาเรียกจาว นี่ นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อันนี้ให้ผมใช่ไหมฮะ มาเลยครับนี่ครับ นี่ฮะ จาว ก็คือไอ้ลูกมะพร้าวที่มันจะกลายเป็นต้นแล้วอะ มันจะหวานหวานออกหวานหวานหน่อย ผมชื่อเมฆเรี่ยวแรงครับผม อร่อยอร่อยมาก นานแล้วไม่ได้กินอ่ะ มาขอใช้โทรศัพท์เขานะไม่พอขอกินจาวเขาอีก <laughs> ครับดารัตรีสอร์ทครับผม <laughs> น่ารักมากครับผม เนี่ยตรงดารัตรีสอร์ทนะครับ มันจะอยู่ ตรงใกล้ๆท่าแพนี่แหละ แล้วก็มีเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักด้วย ครับเงี้ยครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่จุดตรงเนี้ยของดารัตรีสอร์ทเนี่ยก็คือเป็นจุดนัดพบที่เขาจะมารับเรา แต่นั่นเวลาก็คือต้องประมาณบ่ายสอง นี่สองข้างทางก็จะมีการเลี้ยงปลาเนี่ยแพปลา กระชังปลาไม่ใช่แพปลาเมื่อกี้ลงแพลำใหญ่มาไงแล้วมาอยู่เรือลำเล็กอ่ะรู้สึกว่า มันก็หวั่นๆเหมือนกันนะแต่น้องก็บอกว่าชัวร์ไม่มีปัญหา ชูชีพก็ไม่มี <laughs> โอเคแจ๋ว เงียบเลยเหรอ <laughs> โบกมือหน่อยสิ โอเค ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ มันรับได้กี่คนน่ะ
อะไรนะครับ
เนี่ยลำนี้รับได้กี่คนน่ะ
สองคนครับ
สองคนอ๋อแล้วนี่เกินมาสามแล้วเนี่ย สองคนเฉพาะอ๋อไม่รวมคนขับใช่ไหม ไม่รวมคนขับ เย้
พี่ระวังมือนะครับ
ครับ สวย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 
มาด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อเดี๋ยวผมยกเองก็ได้พี่ขอบคุณครับ
เอาเหรอไม่เป็นไรเนาะ
ตอนนี้ผมมาขึ้นมาอยู่บนMy Sweet Home Floating House แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นที่แสนจะน่ารักท่ามกลางธรรมชาติอันแสนสวยงามป่าเขาลำเนาไพรนะครับที่แสนที่จะสดชื่นสดใสจริงๆนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับ เนี่ยครับขึ้นมาด้านซ้ายก็จะมีที่นั่งจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มให้นั่งทานข้าวนั่งทานอาหารเช้ากันอะไรก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็มีต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้เอาไว้นะครับให้ดูแบบว่า ร่มรื่นสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีให้สั่งพวก ชากาแฟ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นี่ครับ เขาจะเอาต้นไม้เนี่ยมาวางเอาไว้เพื่อเป็นแบบว่าให้ดูแต่ละ จุดแต่ละส่วนเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวนะครับเนี่ยเอาต้นไม้มาพลางเอาไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เป็นไงครับ อันนี้ผมพาเดินมาอีกโซนหนึ่งแล้ว เนี่ยครับสุดแสนจะเรียบง่ายครับผม เนี่ยพื้นเป็นไม้ไผ่นะ ถ้าเดินเท้าเปล่าอาจจะโดนหนีบก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าก่อน นี่นะ โอ้ย โซนตรงนี้จะมีเป็นแบบ นี่เลย เห็นไหมเอ่ยเห็นอะไรไหม นอนเอกเขนก รับลมเห็นไหมครับ นี่จุ๋มจิ๋มน่ารักมากเลยครับผม นี่ผมพามาดูด้านหน้านะ เขามีเรือ คายัก ให้พายเล่นด้วย2ลำ เนี่ย ข้างหลังเป็นเขา นี่ครับ ผมแผนให้ดู360เลยนะข้างหลังเป็นเขา ข้างหน้าเป็นเขา ตรงกลางเป็นเรานี่โอ้โห จะมาเป็นกลุ่มจะมากับคนรักจะมากับครอบครัวจะมากับเพื่อนๆ ก็ล้วนแล้วเหมาะสมทั้งสิ้น และมีธรรมชาติที่แสนสงบคอยเป็นเพื่อนอยู่นะครับกลางคืนก็จะเงียบสงบ ตัดขาดจาก สิ่งวุ่นวายทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องพักของผมนะ ครัวเปิด7ปิด20พัดลมเปิด20ปั๊มน้ำเปิด8เช็คเอาท์11 thank you อันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันก็จะมีเก้าอี้นั่งเอกเขนก แล้วก็มีการจัดอะไรต่ออะไรไว้อย่างกิ๊บเก๋น่ารักครับนี่เลยครับห้องไหนเอ่ยนี่ ครับ twin bed สำหรับ2คนพ่อลูกนี่ ครับผม เรียบง่าย สบายสบาย ออกไปอยู่ด้านนอกเลยดูหน้าต่างสินี่ทะลุออกมาเลย ปัง นี่ครับผมวิวของผมเป็นไงครับข้างหลังเป็นไง โอ้โหเห็นไหม พอเดินทะลุมาด้านหลังเลยก็จะมีห้องน้ำสองฝั่งเลย จะเป็นห้องน้ำรวม นะครับ ได้ไหมขอดูซิ ได้ไหม มีอาบน้ำแล้วก็สุขา เรียบง่ายไม่หรูหราอะไรนะครับ ทะลุมาด้านหลังเลย นี่ เดินดีๆนะเดี๋ยวเลยตกน้ำไปเลยนะ ผมจองมานานแล้วทั้ง วันธรรมดาวันหยุด นักขัตฤกษ์หยุดเสาร์อาทิตย์ เต็มหมดครับ ที่ผมได้มานี่คือว่ามีเพื่อนสุดใจดีของผมเขายกเลิกห้องไป แล้วก็ทาง Sweet Home เขาบอกว่า พี่จะเอาไหมรีบตอบทันทีเลยเอาครับเอาครับ ถึงได้มา บอกคำเดียวไม่ธรรมดา นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย คือรู้สึกมันกว้างใหญ่ไพศาลมากรู้จะไปไหน จะพายไปเขาลูกนู้นมันไกลเกิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพายวนรอบ Sweet Home นะโอเคไหมเดี๋ยววนรอบนี้ไกลเหมือนกันนะสำหรับผมไกลนะ <laughs> ลองดูไป ขออภัยเจ้าที่เจ้าทางก่อน ขอบคุณน้ำขอบคุณดินฟ้าขอบคุณต้นไม้ทุกต้น ที่ผมได้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถึงแม้จะได้ไม่ได้ตอบแทนอะไรแต่ผมก็ไม่ได้ทำลาย เงียบสงบ หลีกหนีจากความวุ่นวายจากสังคมเมืองสังคมอะไรก็แล้วแต่ที่เราวุ่นวายจิตวุ่นวายใจมานาน ตรงนี้เหมาะมากเพราะว่ามันตัดขาดเลยนะครับ เส้นทางที่จะมาก็คือต้องมาลงที่แพแล้วก็มาเรือเท่านั้น ใครจะ นั่งเขาเรียกว่าอะไรนะนั่งรถมา ไม่ถึงนี่ นี่เป็นแพปลาเขาอะนั่นล่ะ มีปลาไหมนั่นไง โอ้ ปลาทับทิมเต็มเลยนั่นน่ะ ปลาทับทิมแล้วก็ปลานิล อาจจะมีปลากดคลังอยู่ข้างล่างก็ได้ มันไม่ยอมอวดโฉม <laughs> มันเป็นสัตว์กินเนื้อไงพวกนี้มันจะอยู่ข้างล่างมันเป็นนักล่านะครับส่วนพวกปลานิลพวกนี้มันเป็นสัตว์พวกกินพืชกินทุกอย่างไม่เหมือนปลากดคลัง มีความเคลื่อนไหวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมไปไหนต่ออีกรอบหนึ่งไปอีกรอบไหม ตอนนี้เพื่อนๆทยอยกันมาเต็มแล้วล่ะ ผมโชคดีข้อที่เขาไปรับผมคนแรกเลยไง สงสัยเขาคิดว่าผมจะมาช่วยรีวิวให้เขาเขาก็เลย จัดการให้ซะก่อนเลยเพราะเดี๋ยวถ้ามาช้าไม่มีเวลาถ่ายทำน้องชายครับ บ้านนี้บ้านใครอะครับ พี่หลงทางมาจะขออาศัยสักคืนได้ไหมครับ
ทนนะครับน่ะ
ฮะ ได้ไหมครับ
ไม่ครับ
หลงทางมาเนี่ยครับนี่พายเรือมาหลายกิโลแล้ว หมดแรงแล้วจะขออาศัยที่นี่สักคืนได้ไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมอะครับ มีที่ว่าง ให้พี่นอนตรงนอกชานก็ได้
ไม่ครับไม่
เหรออันพี่ก็ต้องตรากตรำสงสัยต้องมานอนบนเขาแล้วล่ะ
ใช่
โอเคขอบคุณมาก เหลือบเห็นลุงกินน้ำพอดีเลย นู่นน่ะ รุ้งกินน้ำโบราณว่าห้ามชี้ไม่งั้นเดี๋ยวนิ้วจะด้วน เกี่ยวอะไรกันยังไม่ทราบนะผมยังหาเหตุผลที่จะเกี่ยวข้องกันไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่กล้าชี้นะ <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเหตุการณ์ทางธรรมชาตินะ <sighs> เริ่มหอบแล้ว <laughs> สองรอบ <laughs> หอบ เพื่อนๆเห็น ไอ้สระน้ำ ข้างหน้าแล้วใช่ไหม แล้วยังไงอ่ะ
ไปเลย
เอาสักหน่อยไหม เอานะ
ออกไป
เอานิดนึงอ่ะ ปิวปิวปิวโอ้ยเฮ้ย คิดว่าตรงตอไม้ตรงนี้เขาคงเคลียร์แล้วล่ะ <laughs> ถ้ายังไม่เคลียร์ในกรงนี้โดนมั่งแล้วล่ะฮะ <laughs> ตอไม้กิ่งไม้คิดว่าคงเคลียร์แล้ว <laughs> แม้นคงโดนดักแล้ว เดี๋ยวผมให้ดู360 องศาเลย ด้านหลังผม เป็นทิศตะวันตก ด้านหน้าทิศตะวันออกใช่ไหมป้อง ข้างหน้าทิศตะวันออกเนาะ เนี่ยตอนนี้ข้างหน้ามันจะมีแดดส่องลงมาบนยอดไม้ทิวเขาพอดีเลยเห็นไหมฮะ แล้วเมื่อกี้พอดีฝนลงมานิดนึงตรงนั้นมันทำให้เกิดไอ้น้ำพอแดดส่องลงมาก็เกิดรุ้งกินน้ำ นั่นแหละ ไม่ได้หาดูกันได้มั่วๆนะเห็นไหมโค้งสวย ผมไม่อยากจะว่ายน้ำไปขึ้นเขาฝั่งโน้นอ่ะแต่ก็ยังว่าแหละ <laughs> ไปได้แค่ข้างหน้านี่ก็จมแล้ว <laughs> ด้านหลังเห็นไหมดวงอาทิตย์จะรับทิวเขาแล้วเห็นไหมเพราะว่ามัน5 โมง 5 โมงกว่าเกือบจะ6 โมงแล้วมั้งเนี่ยเห็นปะ สุดยอดสุดยอด ก็เดี๋ยวเจอกันช่วงแดดร่มลมตกเลยนะครับโอเคนะครับ พาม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 ก็หกใส่ขา พาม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 ผมเดี๋ยวมันจะมาไม่ถึงเมืองกาญ เพราะเมืองกาญก็รู้หรือว่ามันเป็นแหล่งปรากฏคลัง รายใหญ่ ไข่เจียว ปลาคังโลกจิ้ม ปลาคังปัชชา พัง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  มวลสมาชิกก็มากันพร้อมแล้ว แล้วยังไงต่อไปครับ
กินนี่ครับรออะไร
จัดเลยครับ จัดครับ อย่าให้ช้าอย่าให้ช้า
ช้อนหน่อยช้อนช้อนเออดี
ด้วยความที่ว่า กลัวจะไม่ได้กิน จองมาจากบ้านเลย <laughs> นะครับ เนี่ย รู้เผ็ดหรือเปล่า ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ ปลากดคัง ต้มยำ ร่อยจังฮู้ ถึงมันจะเป็นเมนูที่ ทุกคนมองข้าม นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องมาจบที่
ไข่เจียว
ไข่เจียวหมูสับ คบได้ตลอด ไม่เคยทรยศ <laughs> มองลอดหน้าต่างไปทางด้านหน้านู้นก็จะเห็นต้นไม้เห็นทิวเขา เห็น ระดับน้ำเห็นน้ำเราก็รู้สึกเย็นเห็นสีเขียวๆเราก็รู้สึกสบายใจถ้าเรามองออกไปแล้วเราเห็นตึก เห็นซีเมนต์เห็นควันพิษ อันไหนน่าจะดีกว่ากันนะ
ป่าไม้เหรอครับ
ถูกไหม แล้วทำไมคนยังตัดไม้อะก็รู้ว่าตัดไม้ป่าไม้มันให้คุณกับชีวิตแล้วทำไมป่าไม้มันถึงหายไปหายไปหายไป
ก็เป็นคนตัดไง
ไอ้พวกนี้ต้องจับมาตีก้นเว้ย เพราะว่าเป็นเด็กไม่รู้เรื่อง ชอบตัดต้นไม้เอาไปขาย ธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยมันมีวันหมดไปไหม
มี
เอาดินหมดไหม
เป็นทรายไง
ดูเหมือนจะเฮ้ยใครบอกโอ้โหแม่งดินเยอะแยะ มันเสื่อมสภาพไปจนเป็นทรายแล้วแล้วเอาทรายมาปลูกต้นไม้มันจะขึ้นไหมวะ
ไม่หรอก
เอามาปลูกข้าวขึ้นปะ
ไม่ แต่ขึ้นเป็นกระบองเพชรนะ
เดี๋ยวคิดจะบองเพชรกินได้ไหม
ไม่
น้ำหมดไหม
เอ้ยน้ำเค็มทำเป็นน้ำจืด
น้ำหมดไหมไม่หมด
แต่จะเป็นน้ำเค็ม
แต่น้ำดี
หมด
หายากขึ้นทุกวัน ต้นไม้หมดไหมหมดแน่นอน
อืม
อากาศหมดไหม <laughs> อากาศหมดไหม
ไม่
อากาศไม่หมดแต่อากาศดี หายากขึ้นทุกวัน คล้ายๆกับคนดีหายากขึ้นทุกวันปะล่ะ เอาเลยแสงแดดอะหมดไหม ที่บ้านนอนเปิดแอร์ปะ
เปิด
นั่นแน่
คาร์บอนมอนอกไซด์
ไอ CFC CFFC KFC อะไรน่ะ มันจะ ขึ้นไปเขาเรียกปิดกั้นการสะท้อนแสงที่ให้ออกไปข้างนอกมันก็ทำให้โลกร้อนเนี่ย ใช่ไหมพอโลกร้อนทีนี้ก็เกิดปัญหามากมายเฮ้ยโลกร้อนแม่งกูต้องซื้อแอร์มาอีกซื้อมาอีกซื้อมาอีก
หนักกว่าเดิมไปเรื่อย
หนักกว่าเดิมอีกแล้วน้ำแข็งขั้วโลกละลายปะ
ๆละลาย
ก็เนี่ยน้ำท่วมจะท่วมโลกเร็วๆเนี่ยมันท่วมมาเรื่อยๆเว้ย เฮ้ยลืมกินข้าวว่ะขอโทษดิ เดี๋ยวจำ เธอเน้นกินข้าวนะเธอต้องเน้นกินกับ มาที่เนี่ยไม่รู้นะเพราะว่าผมว่าต้องรีบกินข้าวนิดนึงอ่ะ อย่าให้ทันมืดเพราะว่าไฟค่อนข้างน้อยที่นี่เขาใช้โซลาร์เซลล์ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องแบตมือถือแบตอะไรต่อมีอะไรอ่ะต้องเตรียมมาให้พอก็เลยต้องรีบกินข้าวเร็วนิดนึง เดี๋ยวจะก้างปลาติดคอส่วนแอลกอฮอล์น่ะกลืนได้ไม่ต้องใช้แสง อยากจะบอกเพื่อนๆว่าที่เนี่ยเขามีตกปลาด้วย แต่ว่าต้องเตรียมคันเบ็ดกับเหยื่อมานะ ตกปลาได้แล้วก็ บรรยากาศมันให้อ่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังตกอยู่ข้างๆเนี่ยผมว่าอีกไม่นานนะน่า จะประสบความสำเร็จแหละ แต่เนี่ยของผมว่าจะเอามาเหมือนกันแหละแต่ว่า มีแต่คันเบ็ด <laughs> รอกหายไปหมดแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนมีแต่คัน ทีนี้พอจะไปซื้อพันกว่าก็เลยเบรกไว้ก่อน ตอนนี้รอฟังเสียงรอกของเพื่อนอยู่แล้วกลิ้งเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ <laughs> ตอนที่ผมตกใหม่ๆนะ เขาเรียกว่าไงนะกลับบ้านมาเนี่ยขวดน้ำปลาชนกันยังแบบตกใจตื่นอ่ะคืน <laughs> โดยความที่ว่าแบบตอนตกเลยนั่งฟังในเสียงรอกอะ บรรยากาศยามเช้าตอนนี้ ฝนโปรยปลายลงมาบางๆเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เมฆหมอกพัดผ่านไปตาม สายลมพัดพานะครับตามยอดเขาตาม ร่องเขาต่างๆก็จะมีหมอกพัดผ่านไปนะครับมันช่างเป็นภาพสวยงามจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ฝนตกลงมามันก็ทำให้อากาศแบบ มันดีขึ้นอีกนะฮะรู้สึกว่าแบบนั่งดูสายฝนตกลงมาเนี่ยสำหรับผมแล้วผมชอบมากเลยนะครับ
My Sweet Home Floating House นะครับ ตั้งอยู่กลางเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะ แต่ฤดูกาลที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นช่วงฤดูฝน หรือไม่ก็ช่วงฤดูหนาวนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยที่นี่จะร้อนมากเลย เพราะอยู่กลางเขื่อนจะไม่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่เลยนะครับ ผมชักจะติดอกติดใจที่นี่จริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัว มีความสงบเงียบมากครับสำหรับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวด้วยกันเมื่อคืนก็เงียบครับ ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีมากเลยจริง ๆ เลยนะครับ ครับ ห้องเนี้ยเมื่อคืนนะครับ เตียงคู่ รู้สึกจะ 890 นะ ก็ไม่ได้แพงนะบวกอาหารเช้าด้วยนะครับ มีหลายห้องครับผมมีหลายห้องแล้วก็ ห้องที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นมุมเขาเรียกมุมทะเลสาบมองออกไปทางหน้าต่างเนี่ยก็จะเห็นภูเขาเห็นป่าไม้สายน้ำ จะนั่งทอดอารมณ์คิดอะไรไปที่แบบว่า ปล่อยอารมณ์แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องจากเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็ติชมเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรโปรดติดตามนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ